สำหรับคนที่กลัวโทรศัพท์ร้อน คอมร้อน ค่าไฟแพง แต่อยากปล่อยจอ หรือ AFK ในเกมให้โหดขึ้น หรือว่า 24 ชั่วโมง ขอนำเสนอแอป UgPhone เป็นแอปสำหรับ AFK สำหรับคนที่อยากลองใช้ฟรี เพียงกรอกโค้ด DAENGG น้องๆ ก็จะได้เพชรสามารถเอาไปทดสอบใช้ได้ฟรี ตอนนี้กำลังมีโปรโมชั่นมากมาย ให้ลองซื้อสลับเป็นเดือนเป็นปี เดี๋ยวพี่ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ เอาละครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับช่อง NamDaeng นะครับทุกคน วันนี้ NamDaeng ก็อยู่กับเกม Roblox นะครับใน map มีชื่อว่า Anime Shadow ครับทุกคน ก็วันนี้วันเสาร์นะครับก็ทำคลิปมาตั้งแต่เช้าเลยนะคนดูก็เมื่อวานไม่ stream ครับเลยทำคลิปตอนคืนให้นะครับทุกคนวันนี้ก็ตามชื่อคลิปเลยนะครับทุกคนถามว่าดันฟรีเซอร์นี่คือทำยังไงถึงเข้าได้นะก็คือต้องสะสมลูกแก้วทั้ง7นะครับทุกคนลูกแก้วทั้ง7ก็คืออันนี้เลยนี่ลูกแก้วทั้ง7ครับ1 2 3 4 5 6 7นะครับประมาณนี้ แล้วถามว่าพี่ครับหาลูกแก้วจากไหนนะครับ ก็มันมีหลายวิธีนะครับก็คือ 1 เลยมีโค้ดอะไรต่างๆนะครับโค้ดของเกมนะใครที่ติดตามช่องพี่อยู่นะครับพี่ก็แจกโค้ดให้ทุกๆคลิปนะครับตอนที่พี่แจกนะก็ไปดูได้นะครับย้อนดูได้เพราะแต่ละคลิปพี่แจกโค้ดให้นะครับแล้วก็วิธีที่2นะครับก็คือการตกปลานะครับการตกปลาก็คือตกปลาตรงนี้ครับนี่ตกปลาเรื่อยๆครับนี่ตกปลาแบบนี้สำหรับคนที่ damage ไม่พอแบบตีบอสนะก็ตกปลาก็ช่วยได้นะคนดู แต่ที่พี่แนะนำนะว่าตกปลามันเสียเวลาครับไม่ต้องตกปลาก็ได้นะเดี๋ยวมีวิธีที่4อยู่นะครับเอ้ยทำไมปลามันไม่กินเหยื่อวะคนดูเอ้ยยอมสักทีเถอะอันนี้น่าจะเป็นลูกแก้ว7แน่ๆโอ้โหลูกแก้ว1โคตรเกลือลูกแก้ว1โคตรง่ายหาง่ายมากครับคนดูเดี๋ยวเรามาดูวิธีที่3ต่อครับวิธีที่3คือการตีบอสนั่นเองครับทุกคนนี่ตีบอสแบบนี้นี่เห็นปะได้มาแล้วลูกแก้วคือการตีบอสวิธีที่3ครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีที่4กันดีกว่านะครับหลักๆเลยน่าจะมี4วิธีนะคนดู นี่วิธีที่4เราต้องมาดันนะครับทุกคนนี่ดันนี้เลยมาตรงนี้มันคือดันใหม่นั่นเองนะถามว่าดันใหม่ได้อะไรบ้างนะครับคือจะได้กล่องของขวัญนะลงทุกๆ2ห้องนะครับทุกคนจะได้กล่องแบบนี้เลยนะครับทุกคนกล่องหีบมังกรก็คือกล่องสีฟ้าๆนะจะได้ลูกแก้วทั้ง7นะครับประมาณ7ลูกแก้วนะครับทุกคนประมาณนี้กล่องสีทองนะครับก็คือกล่อง artifact นะครับทุกคนนี่ประมาณนี้นะครับ artifact มันก็ ได้อะไรที่ค่อนข้างไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ก็ดีแหละอันนี้คือเป็นสีแดงและ artifact ที่หายากนะมันจะช่วย luck 0.3 แล้วก็ EXP 15 แต่ไม่สำคัญเลยครับวันนี้สำคัญคือการลงมังกรนั่นเองครับทุกคนถามว่าได้ยังไงก็คือลงดันนี้นะแล้วเราก็เปิดหาเรื่อยๆครับทุกคนนี่พี่มีตั้ง59ลูกนะคนดูเดี๋ยวก็เปิดไปเรื่อยๆครับคนดูเปิดไปเรื่อยๆเปิดเรื่อยๆครับมันได้ง่ายครับได้ง่ายหาคนแบกไปก็สบายแล้วคนดูนี่เห็นไหมถามว่าดันขาวคืออะไรนะครับก็คือตรงนี้นะดันขาวนะคนดูนี่เราก็กดเข้าไปเลยมีลูกแก้วเจ็ดครบแล้วไป ทีนี้เราก็ เข้ามาดันขาวเรียบร้อยแล้ว หรือว่าดันฟิกเซอร์นะครับทุกคน ได้อะไรบ้างนะก็คือได้ตามนี้เลย 20% ก็จะได้ ดีโล 20% จะได้หิน passive ที่ 2 ก็คือแบบนี้นะครับก็มงกุฎอะไรประมาณนี้นะคนดู แล้วก็ถ้วยรางวัล แล้วก็ 1%ก็คือเหมือนคล้ายแคปซูลหัวกะโหลกมงกุฎแล้วก็ฟิกเซอร์นะประมาณนี้ 0.1% นะครับถือว่าได้ยากมากๆเลยนะ2อันนี้คนดู แล้วเราก็ตีไปเรื่อยครับตีไปเรื่อยแนะนำถ้าไปกับเพื่อนนะครับก็ต้อง damage สัก 5M นะครับ DPS 5M ขึ้นไปนะครับทุกคนถึงจะมาได้นะ ไปกับเพื่อนได้นะครับ อันนี้คือพี่ไม่ boost นะ 118M นะ ID นี้พี่ไม่ได้ boost เลยนะครับคนดูนี่ประมาณนี้ถือว่าค่อนข้างดีมาก ID นี้นะทุกคนตอนนี้ ID พี่ก็ buff สึนามิหมดแล้วนะคนดูมาหมดแล้วแล้วก็มงกุฎมี 5 ตัวนะครับขาดอีก 1 ตัวก็เป็น 6 ตัวนะขาดมงกุฎไป ไม่รู้ว่าเราสุ่มได้มงกุฎหรือเปล่านะเหลือ 700 อันนะประมาณนี้แล้วก็ตีไปเรื่อยๆครับทุกคน ตีไปเรื่อยๆนะครับตีไปเรื่อยๆของฟิกเซอร์นะครับทุกคนนี่ตีไปเรื่อยประมาณนี้นี่ตีถามว่าของจะได้ยังไงนะครับเราก็ดูในกระเป๋าตลอดนะบางทีมันไม่แจ้งเตือนนะครับมันไม่แจ้งเตือนตรงกลางหน้าจอนะมันไม่ขึ้นนะเราต้องดูเอานะครับว่ามันเข้ากระเป๋าหรือยัง ถ้าเข้าแล้วก็แสดงว่าได้แล้วนะทุกคนฟรีเซอร์นะครับฟรีเซอร์ตัวนี้ได้ยากมากเลยนะฟรีเซอร์ทุกคนที่ก็ยังไม่ได้เลยนะครับก็ยังไม่มีรีวิวนะสำหรับคนที่ damage น้อยๆ หรือว่าคนที่อยากหาฟิกเซอร์ก็มาหาได้ในดันนี้นะคนดูไม่รู้ว่า damage ฟิกเซอร์เท่าไหร่นะก็ลองคอมเมนต์ได้นะครับใครมีฟิกเซอร์ลองคอมเมนต์ได้ว่า damage อาเวล1เท่าไหร่กันนะครับทุกคนก็วันนี้น่าจะมีประมาณนี้นะครับ เก็บความรู้หาฟิกเซอร์ด่าน ดันใหม่หรือว่าดันขาวการเวลาอะไรประมาณนี้นะสมมุติถ้าเราแบบไฟดับล่ะ เราจะอยู่ในดันนี้อยู่หรือเปล่านะครับทุกคนเดี๋ยวพี่จะลองให้ดูนะ เดี๋ยวพี่จะการระบาดเลยนะคนดูเหมือนแบบไฟดับปึ้ง มาแล้วทุกคนก็มันก็ยังอยู่ในดันนะคนดูสมมุติถ้าแบบไฟดับหรือว่าเราออกจากเซิร์ฟโดนเตะนะครับเราก็อยู่ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอยากให้ทำคลิปอะไรต่อนะครับคอมเมนต์ได้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับทุกคนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย
คุณน่ะนางเอก ผมน่ะตัวร้าย ตอนจบคุณก็รู้ผมก็ต้องตาย กลับตัวกลับใจมันก็คงไม่ทัน ถ้าผมเป็นคนดีหนังเรื่องนี้ก็คงไม่มันเดะเอาเดะยอมตายเพื่อคุณทำไงได้ผมก็ได้แค่เนี้ยเดะเนี้ยเดะสไปเดอร์แมนกับแมรี่เจก็ต้องอยู่ด้วยกันนะเดะเธอมี